วิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม บุคคลสำคัญ จัดทำโดย นางกรรณิการ์ สุรธรรมจรรยา ครูโรงเรียนวัดไร่ขิง สุนทรอุทิศ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายประวัติของท้าวสุรนารี สอง วิเคราะห์วีรกรรมและความเสียสละของท้าวสุรนารี สาม เห็นคุณค่าและความสำคัญของการนำแบบอย่างที่ดีไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สองจุดหนึ่ง ประวัติท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารีมีชื่อเดิมว่า คุณหญิงโม ท่านเกิดเมื่อประมาณพศ สองพันสามร้อยสิบสี่ สมรสกับพระยาสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา ท่านได้สร้างวีรกรรม โดยเป็นผู้นำรวบรวมชาวนครราชสีมาให้ต่อสู้กับกองทัพจากเมืองเวียงจันทร์ที่เข้ามากวาดต้อนเชลยที่นครราชสีมา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ท้าวสุรนารีถึงแก่กรรมเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สองจุดสอง วีรกรรมท้าวสุรนารี เมื่อครั้งที่เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองเมืองเวียงจันทร์ทำการต่อต้านไทย โดยยกกองทัพมาตีหัวเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ขณะนั้นเจ้าเมืองและพระยาปลัดเดินทางมาปฏิบัติราชการที่กรุงเทพ กองทัพจากเวียงจันทร์จึงกวาดต้อนผู้คนชาวเมืองนครราชสีมาส่วนหนึ่ง เพื่อนำกลับไปเมืองเวียงจันทร์ในจำนวนผู้ที่โดนกวาดต้อนไปมีคุณหญิงโมรวมอยู่ด้วย คุณหญิงโมและเจ้าเมืองนครราชสีมาที่ถูกกวาดต้อนมาร่วมการต่อสู้กับกองทัพของเจ้าอนุวงศ์จนรอดพ้นจากการเป็นเชลยได้ สรุปประวัติของท้าวสุรนารี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ เกิดและมีพระนามเดิมว่าโม บิดาชื่อ นายกิมึน มารดาชื่อ นางบุญมา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า สมรสกับนายทองคำขาว พนักงานกรมการเมืองนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ต่อมา นายทองคำขาวได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็น พระภักดีสุริยเดช ตำแหน่งรองปลัดเมืองนครราชสีมา นางโมจึงได้เป็นคุณนายโม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า จากนั้น พระภักดีสุริยเดชได้เลื่อนเป็นจิ๋วพระยาสุริยเดช ตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมา คุณนายโมจึงได้เป็นคุณหญิงโม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ท้าวสุรนารีถึงแก่กรรม สิริอายุรวมได้ แปดสิบเอ็ด ปี สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและวีรกรรมของท้าวสุรนารี พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า อยู่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นรัชสมัยของเจ้าอนุรุทธทราช เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองนครเวียงจันทร์ได้ขอเกณฑ์ครอบครัวคนลาวที่เมืองสระบุรีกลับนครเวียงจันทร์แต่ได้รับการปฏิเสธเมื่อไม่ได้ดังประสงค์ก็ตั้งตนเป็นกบฏต่อกรุงเทพมหานคร เก้า กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ยกกองทัพมาถึงเมืองนครราชสีมาและได้ตั้งมั่นฐานทัพเนื่องจากเมืองนครราชสีมาเป็นเมืองหน้าด่านก่อนจะเข้าโจมตีเมืองนครราชสีมา สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า พระยาปลัดทองคำ พระยาสุริยเดชผู้รักษาเมืองไปปราบการจลาจลที่เมืองขันทำให้กองทัพของเจ้าอนุวงศ์ตีเมืองนครราชสีมาได้โดยง่าย หลังจากนั้นได้กวาดต้อนพลเมืองไปเป็นเชลย รวมถึงคุณหญิงโมด้วย และมุ่งสู่เมืองเวียงจันทร์ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ระหว่างการเดินทางเป็นเชลยศึกนั้น คุณหญิงโมได้คิดแผนกอบกู้อิสรภาพ ซึ่งมีนางสาวบุญเหลือได้มีส่วนร่วมให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด โดยใช้อุบายให้ชาวบ้านเชื่อฟังทหารผู้คุม และแกล้งทำกลัว และเอาอกเอาใจจนทหารเจ้าอนุวงศ์ไว้วางใจ แล้วลักลอบส่งข่าวถึงเจ้าเมืองราชสีมา สี่ มีนาคม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เดินทางมาถึงทุ่งสำริด แขวงเมืองพิมาย คุณหญิงโมได้ออกอุบายให้นำอาหารและสุราไปเลี้ยงผู้คุมและทหารอย่างเต็มที่จนทหารเมาไม่ได้สติ หมดความระมัดระวัง เมื่อถึงสองยาม ชาวนครราชสีมาก็แยกย้ายระดม แย่งอาวุธจากทหารลาวและได้โห่ร้องขึ้น ทำให้กองทัพเวียงจันทร์เกิดโกลาหลขึ้น และได้ต่อสู้กับทหารลาว นางสาวบุญเหลือเห็นท่าทีไม่ดี จึงเอาดุ้นปืนจุดเข้าไปที่ถุงดินปืน ทำให้เกิดระเบิดขึ้น ส่งผลให้ทหารลาวและนางสาวบุญเหลือเสียชีวิตทันที ทหารลาวที่หนีตายก็นำความไปแจ้งให้เจ้าอนุวงศ์ทราบ และได้ส่งกำลังทหารมาอีกประมาณ หกพัน กว่าคนเพื่อมาปราบปราม คุณหญิงโมได้จัดขบวนทัพและคุมพลผู้หญิงออกตีกองทัพ และเจ้าอนุวงศ์ได้ข่าวว่ากองทัพจากกรุงเทพยกทัพมาสนับสนุนช่วยเจ้าเมืองนครราชสีมา จึงต้องรีบถอนกำลังออกจากเมืองนครราชสีมา ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า วีรกรรมอันห้าวหาญเด็ดเดี่ยวของคุณหญิงโมซาไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี สามสิบ ตุลาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ขณะนั้นคุณหญิงโมมีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี และได้รับพระราชทานเครื่องยศทองคำ วีรกรรมสำคัญของท้าวสุรนารี มีความกล้าหาญที่จะต่อสู้กับกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ผลที่เกิดขึ้น ทำให้สามารถกอบกู้อิสรภาพ และพลเมืองนครราชสีมาไว้ได้ การนำแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นคนดีของสังคมและตั้งใจเรียนหนังสือ ก่อนจากกันในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานเรื่องท้าวสุรนารีกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ